ถ้าอยากพูดภาษาอังกฤษแล้วฟังดูแบบ chic chic cool cool ก็ต้องรู้จักใช้แสแลงคำนี้ คำนี้ คำนี้ หรือคำนี้ แล้วคำเหล่านี้ใช้ยังไง ไปฟังกันเลยใน Learning English with ครูนิดค่ะ คำที่หนึ่งนะคะก็คือคำว่า epic epic คำนี้สายหนังนะคะ ที่ดูหนังบ่อยๆ จะได้ยิน ซึ่งหมายถึงมหากาพย์อะไรที่มันเป็นแบบหนังยาวๆ หรือว่าหนังอะไรที่มันแบบยิ่งใหญ่นั่นเองค่ะ
You shall not pass!
แต่เมื่อ epic เอามาใช้ในความหมายของแสลงนะคะ จะหมายถึงอะไรที่มันแบบดี rich ยอดเยี่ยม amazing นะคะ ยกตัวอย่างเช่น I went to visit Jen's house yesterday. Her house was epic. ในขณะเดียวกันค่ะ ถ้าเราใช้คำว่า epic นะคะ มาขยายคำที่มีความหมายลบๆ จะทำให้ประโยคเป็นความหมายที่ลบยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ยกตัวอย่างเช่น The lunch I made myself was epic awful. I couldn't eat it. แสลงอันที่สองคือคำว่า gas gas คำนี้ไม่ใช่แบบก๊าซหุงต้ม หรือว่าน้ำมันนะคะ อันนี้เนี่ยหมายถึงเรื่องราวที่มันแบบขำขัน หรือว่าช่วงเวลาดีๆ อะไรที่มันน่าประทับใจ หรืออะไรที่มันตลกขบขันโปกฮาก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น The birthday party last night was really good. We had a gas. หรือ I woke up late this morning. I wore different colors of shoes to the class, and when I arrived to the class, the whole class couldn't stop gassing at me. Couldn't stop gassing ก็คือไม่หยุดหัวเราะไม่หยุดขำนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ whack คำนี้นะคะหมายถึงคนที่มีนิสัยแปลกๆ แต่เมื่อเอามาใช้เป็นแสลงค่ะ ความหมายเปลี่ยนไป จะมีความหมายเท่ากับ bad นั่นเอง คือแบบมันไม่โอเคอ่ะ มันไม่ดีอ่ะ นั่นเองนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I don't like your boyfriend. He's whack. ฉันไม่ชอบแฟนของเธอเลยอ่ะ เขาดูแบบไม่โอเคอ่ะ จริงจังมากเลย <laughs> หรือแบบ I don't like that outfit. It looks whack. ไม่ชอบชุดนั้นเลยอ่ะ แบบดูไม่สวยอ่ะ คำที่สี่ค่ะ sus S U S นะคะ sus ไม่ได้หมายถึงแบบในของภาษาไทยนะคะ อันนี้ sus นะคะ ย่อมาจาก suspect หรือว่า suspicious นะคะ ให้ความหมายถึงอะไรที่มันแบบน่าสงสัยมีอะไรเคลือบแฝงอืมน่าครุ่นคิดจริงๆว่าแบบมีอะไรอยู่นะคะ ใช้เหมือนคำคุณศัพท์อันนึงเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Don't believe him. He doesn't tell the truth. He's sus. คำที่ห้าค่ะ cap คำนี้ไม่ได้หมายถึงหมวกนะคะ cap คำนี้หมายถึงโกหก หลอกลวง ขี้ตั๋ว ขี้ปดนั่นเองค่ะ เอามาใช้เป็นเหมือนคำกริยาคำหนึ่งก็ได้ค่ะ เช่น no cap No cap อย่าโกหกนะ หรือ capping you're capping คุณกำลังโกหก หรือเอามาเติม er จะหมายถึงคนขี้โกหกค่ะ ว่าแบบ capper he's a capper he's a capper เขาเป็นคนขี้โกหกนะคะคำที่ หก ค่ะ bruh bruh คำนี้นะคะไม่ใช่แบบ bruh แบบ <laughs> อันนี้ค่ะ มาจากคำว่า brother brother ก็คือใช้กันบ่อยๆ ในหมู่วัยรุ่นผู้ชายนะคะ เอาไว้เรียกกันเองค่ะ หมายถึงแบบ brother พี่ชาย น้องชาย คำที่ เจ็ด นะคะก็คือคำว่า ghost ghost คำนี้ถ้าเป็นคำนามเนี่ย หมายถึงผีใช่ไหมคะ แต่ผีคำนี้เมื่อเอามาใช้ในความสัมพันธ์นะคะ เป็นคำกริยาจะหมายถึงอยู่ดีๆก็หายไลน์ไม่ตอบ <coughs> ไม่มีเสียง <laughs> อยู่ดีๆ คนคนหนึ่งเนี่ยหายไปเลยไม่มีการส่งสัญญาณ ก็คือโดนเหมือนเราโดนผีหลอกค่ะ เขาหายไปไม่ตอบนั่นเองนะคะ Peter and I have been talking for a month and he just ghosted me this week. He doesn't reply any text messages. คำที่ แปด นะคะคือคำว่า roast roast คำนี้เนี่ยถ้าใช้ในการทำอาหารจะหมายถึงอบหรือว่าแบบย่างนั่นเองนะคะแต่เมื่อเอามาใช้ในแสลงนะคะ จะหมายถึงการแกล้งนะคะ หรือว่าการแกล้งอะไรที่มันแบบตลกตลกขำขันก็ได้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I wore different shoes, different color this morning, and the whole class took picture of mine and posted on Facebook. เออ เมื่อเช้าเนี่ยค่ะ เรื่องเดิมเลยค่ะ คือตื่นไม่ทันใช่ไหม ก็เลยใส่รองเท้าไปผิดคนละข้าง เพื่อนก็เลยแกล้งฉันถ่ายรูปไปลง Facebook นั่นเองค่ะ คำที่ เก้า ค่ะ คือคำว่า smack smack คำนี้นะคะ หมายถึงอะไรที่มันแบบดี rich ยอดเยี่ยมนั่นเองค่ะ เช่น your presentation was smack คำสุดท้ายค่ะ aight aight คำนี้นะคะ มาจากคำว่า alright alright นั่นเองที่หมายถึงดี เยี่ยม เอาละหรือว่าแปลว่าสวัสดีก็ได้ค่ะ ในบางสถานการณ์นะคะ ใช้เหมือนกันเลยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Aight we need to get started อ่าเราต้องเริ่มกันแล้ว หรือ Aight how are you doing เฮ้ย สวัสดี เป็นไงสบายดีไหม หรือ Aight alright เฉยๆ อย่างนี้ก็ได้ค่ะ นั่นก็คือแสแลงทั้งหมด สิบ คำที่วัยรุ่นอเมริกันมักจะใช้กันนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องจำเอาไว้นะคะ แสแลงก็คือคำที่ไม่เป็นทางการ ดังนั้นเวลาใช้ก็คือใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปกับคนที่สนิทหรือว่าเพื่อนนะคะ จะไม่ใช้ในที่ทำงานหรืออะไรที่มันเป็นทางการหรือว่าจดหมายหรืออีเมลนะคะ ลองเอาไปใช้ดูค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บาย <laughs>